คุณเคยเห็นครอบครัวที่อบอุ่น
What have you done? Please,
กลายเป็น ความว่างเปล่าเพียงข้ามคืนไหมคำพูดเพียงประโยคเดียวของแม่สามี
I beg you. Oh, my dear.
ทำให้ทุกสายใยในบ้านแตกสลายน้ำตาจะไหลทันทีที่คุณได้เห็นความจริงเบื้องหลังความสัมพันธ์ของแม่สามีและลูกสะใภ้ความรักความไว้ใจ ถูกทำลายจนไม่สามารถเยียวยาได้อีกคุณจะอดใจไม่ไหวที่จะรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปแสงแดดยามบ่ายสาดเข้ามาผ่านหน้าต่างห้องนั่งเล่น ลมเบาๆพัดไหวผ้าม่านบางที่ปลิวสะบัดอย่างช้าๆฉันนั่งอยู่บนโซฟารู้สึกถึงความเงียบอันหน่วงของบ้าน มือของฉันสั่นเล็กน้อยขณะที่กำถ้วยชาไว้แน่น แม่สามีเดินเข้ามาอย่างสงบ แต่แววตาของท่านเย็นชาเหมือนกระจกแตก คำพูดแรกที่แม่สามีพูดทำให้หัวใจฉันเต้นแรง ทุกคำพูดแฝงความก้าวร้าวและความไม่พอใจ ฉันพยายามตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่ฝืน แต่เสียงหัวใจกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกห้องในบ้านเหมือนถูกกดดันด้วยความตึงเครียด แม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนดังก้องสะท้อนความอึดอัด แม่สามียกมือชี้ไปที่ของบางชิ้นบนโต๊ะอาหาร เสียงของท่านเย็นเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านร่างกายฉัน ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เคยมีกำลังสั่นคลอนและแตกสลายตรงหน้า สายตาของทุกคนในบ้านจับจ้องมาที่ฉัน แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ความเงียบอันหนักอึ้งทำให้ลมหายใจฉันติดขัด ทุกสิ่งรอบตัวฉันเหมือนถูกขยายใหญ่เกินจริง แม่สามีเอ่ยคำหนึ่งที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ คำพูดนั้นเปรียบเหมือนมีดคมกรีดลงบนหัวใจ ฉันมองไปรอบๆห้องอย่างไม่เชื่อสายตา ทุกอย่างที่ฉันเคยเชื่อว่ามั่นคงถูกทำลายในพริบตา ความรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ฉันได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตัวเองดังชัดเจน ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งล้อมรอบ และน้ำตาก็เริ่มเอ่อขึ้นมาโดยไม่สามารถหยุดได้ แม่สามียังคงยืนอยู่ตรงหน้า ราวกับเป็นเงาที่ไม่อาจละทิ้งไป ความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยในวินาทีนั้น และมันทำให้สายใยครอบครัวขาดสะบั้นอย่างไม่อาจเยียวยา ฉันไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด ทุกคำพูดทุกท่าทีราวกับซ้ำเติมความเจ็บปวด ฉันลุกขึ้นช้าๆสายตายังคงจับจ้องไปที่แม่สามี ความรู้สึกไม่เชื่อความเสียใจและความโกรธปนกันในใจฉันก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ เท้าสัมผัสพื้นไม้เย็นจนรู้สึกถึงความแข็งกระด้าง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก และความอึดอัดในอากาศเหมือนทำให้หายใจแทบไม่ออก แม่สามียังคงจ้องฉันด้วยสายตาเย็นเยือก ริมฝีปากของท่านขยับช้าๆ แต่ทุกคำพูดราวกับมีพลังทำลายล้าง ฉันฟังไม่ถนัดแต่รู้ว่ามันเต็มไปด้วยคำตัดพ้อ เสียงนาฬิกาในห้องดังก้องเหมือนนับถอยหลัง ความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับครอบครัว เริ่มเข้ามาผสมปนเปกับความเจ็บปวดปัจจุบัน ฉันเห็นภาพอดีตผ่านสายตาของตัวเอง รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียด แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ ก้าวแต่ละก้าวทำให้หัวใจฉันสั่นสะท้าน มือของท่านชี้ไปที่ฉันอีกครั้ง และเสียงที่ดังขึ้นในที่สุดทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง นี่คือความจริงทั้งหมดที่เธอต้องรู้ น้ำเสียงของแม่สามีเยือกเย็นและหนักแน่น ฉันพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงติดคอราวกับคำพูดทั้งหมดหายไป ความรู้สึกชักและเจ็บปวดพุ่งเข้ามาเต็มหัวใจ ฉันล้มตัวลงบนเก้าอี้รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องฉัน แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าครอบครัวที่เคยอบอุ่นกำลังสั่นคลอนและแตกสลายต่อหน้าต่อตา น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่สามารถห้ามได้ ความเจ็บปวดความเสียใจและความไม่เข้าใจ รวมกันจนฉันแทบหายใจไม่ออก แม่สามียืนนิ่งมองฉันด้วยสายตาที่ไม่อาจคาดเดา ความเงียบในห้องหนักหน่วงเหมือนก้อนหิน และฉันรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไปฉันลุกขึ้นด้วยแรงที่แทบหมดไป เท้าก้าวไม่มั่นคงแต่สายตายังคงจ้องไปที่แม่สามี ความเงียบในบ้านเหมือนทำให้ทุกเสียงในหัวชัดขึ้น เสียงหัวใจดังตึกตักดังขึ้นทุกวินาที แม่สามียังไม่ขยับตัว ราวกับเวลาหยุดหมุนรอบตัวฉัน แล้วท่านพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นที่สุด เธอคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องทั้งหมดหรือไง ฉันกะพริบตาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่แม่สามีพูดหมายถึงอะไร แต่ความรู้สึกในอกกลับบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก ฉันพยายามตั้งสติพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดติดขัดราวกับมีกำแพงหนาทึบกั้นปากไว้ แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ มือยื่นออกมาและหยุดอยู่ตรงหน้า สายตาของท่านเหมือนอ่านทุกความคิดของฉัน ราวกับความลับที่ฉันเก็บซ่อนไว้ถูกเปิดโปงต่อหน้าต่อตา ทุกอย่างที่เธอทำทุกคำพูดทุกการกระทำ เสียงแม่สามีพูดหนักแน่นและคมเหมือนมีด มันทำให้ครอบครัวเราแตกสลาย ฉันก้าวถอยหลังล้มตัวลงบนเก้าอี้ ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนถูกน้ำแข็งทุ่มรอบตัว น้ำตาไหลไม่หยุด ความเจ็บปวดความเสียใจและความสับสน รวมกันจนทำให้ฉันแทบหมดแรง ฉันมองไปรอบตัว ทุกสิ่งคุ้นเคยกลับแปลกประหลาด บ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นสนามรบแห่งความรู้สึก และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่า สายใยครอบครัวที่เคยเชื่อมโยงเราไว้ ถูกตัดขาดอย่างไม่อาจเยียวยา ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง แม้แต่เสียงลมที่พัดผ้าม่านก็เหมือนถูกกลืนหาย ฉันนั่งนิ่งรู้สึกถึงความว่างเปล่า และตระหนักว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดกำลังพังทลายต่อหน้าต่อตาอย่างชัดเจน ฉันนั่งเงียบอยู่บนเก้าอี้ น้ำตายังคงไหลอาบแก้มอย่างไม่อาจหยุด หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ทุกความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัววนกลับมาชัดเจน แม่สามียังคงยืนอยู่ตรงหน้า สายตาของท่านเย็นเยือกและมั่นคง ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความเห็นใจ เพียงแต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา เสียงลมหายใจของฉันสั่นเครือ ร่างกายเหมือนไร้แรงพยุง ทุกคำพูดของแม่สามียังคงก้องในหู ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ที่จะปกป้องใครได้อีกต่อไป ฉันรู้สึกถึงความสูญเสียลึกที่สุดในใจ ความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เคยมีถูกทำลาย ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนเร็วเกินไป และฉันยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า แม่สามีหันหลังเดินออกจากห้อง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง ความเงียบอันหนักหน่วงกดทับทุกส่วนของร่างกาย ฉันลุกขึ้นช้าๆมองไปรอบตัว ทุกสิ่งคุ้นเคยกลับกลายเป็นเหมือนต่างคนละโลก หัวใจฉันแตกสลาย และน้ำตาก็ไหลไม่หยุด สายใยครอบครัวที่เคยแน่นแฟ้น ตอนนี้ขาดสะบั้น ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้อีก ฉันล้มตัวลงบนพื้นไม้เย็น ความเจ็บปวดปนความชักกระจายไปทั่วร่าง ฉันได้แต่เงยหน้ามองเพดาน และตระหนักว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ จะฝังอยู่ในใจฉันตลอดไปฉันนั่งนิ่งบนพื้นไม้เย็น น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด หัวใจเหมือนถูกทุบแรงทุกครั้งที่หายใจ เสียงลมหายใจตัวเองดังก้องในความเงียบ แม่สามีไม่หันกลับมามอง ราวกับฉันไม่อยู่ในสายตาอีกต่อไป บ้านที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลับเงียบสนิทเหมือนโลกหยุดหมุน ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย เรื่องที่ซ่อนเร้นไว้หลายปี ตอนนี้กระแทกเข้ามาเหมือนพายุ ฉันรู้สึกเหมือนทุกสิ่งในชีวิตพังทลาย ฉันพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายอ่อนแรง หัวใจเจ็บปวดราวกับถูกแทงด้วยมีด ความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นถูกทำลายอย่างไม่อาจเยียวยา ทุกความทรงจำที่เคยรักกลับกลายเป็นความเจ็บปวด สายตาของฉันพร่าเลือนด้วยน้ำตา มือสั่นราวกับจะยึดอะไรไว้ก็ไม่ได้ และฉันตระหนักว่าตั้งแต่วันนี้ไป ครอบครัวที่เคยเชื่อมโยงกัน จะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีก ความเงียบล้อมรอบตัวฉัน ทุกเสียงรอบกายเหมือนหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่า และความเจ็บปวดที่กดทับหัวใจฉันอย่างหนักหน่วง ฉันหลับตาลง น้ำตายังคงไหล และในใจรู้ดีว่า สายใยครอบครัวถูกตัดขาด ไม่มีใครสามารถเยียวยาได้อีกต่อไปฉันค่อยๆลืมตาขึ้น รอบตัวเงียบสงัดเหมือนถูกดูดกลืนทุกเสียง บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่น ตอนนี้กลับเย็นชาและไร้ชีวิต แม่สามียืนอยู่ที่มุมห้อง สายตาของท่านมองฉันนิ่ง เต็มไปด้วยความเย็นชาและความผิดหวัง เหมือนทุกคำพูดของฉันไม่เคยมีค่า ฉันพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงสั่นเครือและติดขัด ความเจ็บปวดที่กดทับหัวใจทำให้ลำบากใจ ทุกการกระทำที่ผ่านมาเหมือนถูกตัดสินอย่างรุนแรง ฉันมองไปรอบตัว ภาพความทรงจำทั้งหมดของครอบครัว เหมือนกระจกแตกละเอียด สะท้อนทุกความผิดพลาดและความเจ็บปวด แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ช้าๆ มือยื่นออกมาแต่ไม่ได้สัมผัสฉัน ร่างกายฉันสั่นด้วยความกลัวและความเสียใจ และแล้วเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกที่สุด ตั้งแต่วันนี้ทุกอย่างจบแล้ว คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางหัวใจ ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย สายใยครอบครัวที่เคยเชื่อมเราทั้งหมด ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ และความเงียบที่ตามมาหนักหน่วงทำให้ฉันรู้ชัดเจนว่า ไม่มีทางย้อนกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ฉันยืนตัวสั่นรู้สึกถึงความว่างเปล่า และในใจตระหนักว่า สายใยครอบครัวทั้งหมด ถูกทำลายจนไม่สามารถเยียวยาได้ ความรักความไว้ใจทุกสิ่งกลายเป็นความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว ฉันยืนอยู่ตรงนั้นร่างกายสั่นเทา น้ำตายังคงไหลอาบแก้มไม่หยุด หัวใจฉันเหมือนถูกทุบซ้ำหลายครั้ง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทุกอณูร่างกาย แม่สามียังคงยืนนิ่ง สายตาเธอเต็มไปด้วยความเย็นชาและความผิดหวัง ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนกดหัวใจฉันให้จมลง ไม่มีคำปลอบไม่มีความเมตตาใดๆเหลืออยู่ ฉันพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงแตกพร่าไม่ออกมาเป็นคำชัดเจน ทุกคำพูดที่คิดไว้ล้วนไร้ค่า ความเงียบอันหนักหน่วงปกคลุมห้องทั้งหลัง แม่สามีถอนหายใจช้าๆ ราวกับยืนยันชะตากรรมของครอบครัวเรา เธอหันหลังเดินออกจากห้อง และทิ้งฉันไว้เพียงลำพังกับความว่างเปล่า ความจริงทั้งหมดชัดเจนต่อใจฉัน ทุกความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น ตอนนี้ถูกฉีกขาดอย่างสิ้นเชิง สายใยครอบครัวที่ฉันเคยเชื่อว่าจะมั่นคง ถูกทำลายจนไม่สามารถเยียวยาได้อีก ฉันนั่งลงบนพื้นไม้เย็น มือกอดตัวเองแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ความเจ็บปวดและความเสียใจปะปนกับความชัก ราวกับหัวใจฉันถูกผ่าครึ่ง และทุกสิ่งที่เคยเชื่อว่าอบอุ่นและมั่นคง ตอนนี้กลายเป็นเพียงความว่างเปล่า ฉันลุกขึ้นช้าๆมองไปรอบตัว บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลับเงียบสนิท ความสัมพันธ์ทั้งหมดกลายเป็นความทรงจำเจ็บปวด และฉันรู้ชัดว่า จากนี้ไปครอบครัวของฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันยืนอยู่กลางห้องเงียบ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ทุกความทรงจำของครอบครัวพุ่งเข้ามาในหัว รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นกลายเป็นเงามืดแห่งความเจ็บปวด แม่สามียังคงนิ่งอยู่ที่มุมห้อง สายตาของเธอเย็นเยือก ไม่พูดอะไรเพิ่มแต่ทุกการจ้องมองเหมือนตัดสินฉันทุกความผิด ร่างกายฉันสั่นด้วยความกลัวและความเสียใจ ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่เหมือนพื้นดินหายไป โลกทั้งใบเหมือนหมุนเร็วเกินไป ความเจ็บปวดในอกบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุดมือสั่นจับตัวเองแน่น แม่สามีถอนหายใจช้า ราวกับประกาศชะตากรรมครั้งสุดท้าย ทุกสิ่งจบแล้วไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงตรงหัวใจฉัน ฉันล้มตัวลงกับพื้น รู้สึกถึงความว่างเปล่าและความเย็นเฉียบ สายใยครอบครัวที่เคยผูกพันแน่นแฟ้น ตอนนี้ถูกตัดขาดโดยไม่อาจเยียวยา ความรักความไว้ใจทุกอย่างกลายเป็นความเจ็บปวด ฉันนั่งนิ่งน้ำตายังคงไหล ความเงียบที่ตามมาหนักหน่วงกดทับหัวใจฉัน และฉันรู้ว่า จากนี้ไปครอบครัวของฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกความสัมพันธ์ทุกความทรงจำกลายเป็นรอยแผลลึกในใจที่ไม่สามารถลบเลือนได้ ฉันนั่งอยู่บนพื้นไม้เย็น สายตาจับจ้องไปยังประตูที่แม่สามีเพิ่งเดินออก หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมานอกกรอบ น้ำตายังคงไหลไม่หยุดร่างกายสั่นด้วยความเสียใจ บ้านที่เคยอบอุ่นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้กลับเงียบสนิท ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกแช่แข็ง ความอบอุ่นและความรักกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า ฉันค่อยๆลุกขึ้น ก้าวเท้าอย่างอ่อนแรงไปที่ห้องนั่งเล่น สายตาเห็นของทุกชิ้นเหมือนตอกย้ำความเจ็บปวด ทุกภาพถ่ายทุกความทรงจำกลายเป็นเงามืด ความจริงที่แม่สามีเปิดเผย เหมือนคลื่นพลังทำลายล้างเข้ามากระแทกใจ ฉันรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เคยเชื่อมั่น ตอนนี้พังทลายลงตรงหน้า น้ำตาไหลราวกับไม่สามารถหยุดได้ มือสั่นจับตัวเองแน่นเพื่อยึดความมั่นคง หัวใจฉันเต็มไปด้วยความเสียใจและความชัก ราวกับโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงความเจ็บปวด และในวินาทีนั้น ฉันตระหนักชัดเจนว่า สายใยครอบครัวที่เคยผูกพันแน่นแฟ้น ถูกทำลายจนไม่สามารถเยียวยาได้อีก ทุกสิ่งที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลายเป็นเงามืดและความเจ็บปวด และฉันรู้ว่าจากนี้ไป ชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันนั่งเงียบอยู่บนพื้นไม้ น้ำตายังคงไหลอาบแก้มไม่หยุด หัวใจเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ความเจ็บปวดและความชักกระจายไปทั่วร่างกาย แม่สามียืนอยู่ตรงมุมห้อง สายตาเธอเย็นเยือกและมั่นคง ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความเห็นใจ เพียงแต่ความจริงที่ชัดเจนและไม่มีทางกลับ ฉันพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงแตกพร่าร่างกายสั่นด้วยความกลัว ความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ทุกความทรงจำกลายเป็นรอยแผลลึกในใจ แม่สามีหันหลังเดินออกจากห้อง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพังกับความว่างเปล่า บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ตอนนี้เย็นชาและไร้ชีวิต ความรักความไว้ใจและสายใยครอบครัว ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ฉันล้มตัวลงกับพื้น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ความเจ็บปวดและความเสียใจรวมกันจนแทบหายใจไม่ออก และในใจฉันรู้ชัดเจนว่า ทุกสิ่งที่เคยเชื่อว่ามั่นคงและอบอุ่น ตอนนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำอันเจ็บปวด ไม่มีใครสามารถเยียวยาหรือกู้คืนได้อีกต่อไป ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง ฉันนั่งนิ่งมองไปรอบตัว บ้านที่เคยเป็นที่ปลอดภัย ตอนนี้กลายเป็นเพียงร่างกายของความเจ็บปวด และสายใยครอบครัวทั้งหมด ถูกทำลายจนไม่อาจเชื่อมต่ออีกครั้ง เสียงฝีเท้าของแม่สามีค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความเงียบที่หนาวเยือกในอากาศ ฉันมองไปยังประตูที่ปิดลงช้าๆ ความรู้สึกว่างเปล่าครอบงำจนแทบขยับไม่ได้ ลมหายใจฉันสั่นไหว หัวใจเต้นแรงอย่างไร้จังหวะ เหมือนร่างกายกำลังสูญเสียเรี่ยวแรงทุกส่วน เสียงสะอื้นของตัวเองสะท้อนก้องในห้องว่าง ฉันเดินช้าๆไปที่โต๊ะอาหาร ที่ซึ่งเราทุกคนเคยนั่งพร้อมหน้า จานชามยังวางอยู่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้กลับดูเย็นชาและไร้ชีวิต ฉันมองเห็นรูปถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพรอยยิ้มในวันเก่าทำให้หัวใจปวดร้าว ทุกใบหน้าที่เคยมีความสุข ตอนนี้กลายเป็นเพียงความทรงจำที่ไม่อาจย้อนคืน มือของฉันสั่นเมื่อแตะกรอบรูปนั้น เสียงกระจกแตกดังเบาๆจากแรงที่ไม่ตั้งใจ เศษกระจกตกกระจายเต็มพื้น และในแววสะท้อนนั้นฉันเห็นใบหน้าของตัวเอง เต็มไปด้วยน้ำตาและความสูญเสีย ฉันทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เสียงสะอื้นดังสะท้อนกลับจากผนัง ไม่มีใครตอบไม่มีใครอยู่ ความเงียบกลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของฉัน ฉันรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เคยเป็นครอบครัว ได้จบลงไปแล้วอย่างแท้จริง สายใยที่เคยเชื่อมโยงกันอย่างอบอุ่น ถูกตัดขาดจนเหลือเพียงเศษซากแห่งความทรงจำ และในค่ำคืนนั้น บ้านทั้งหลังเหมือนปิดรับแสงสว่าง มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆของฉัน ที่ยังคงสะท้อนอยู่ในความมืดฉันนั่งเงียบอยู่กลางห้อง น้ำตายังคงไหลอาบแก้มไม่หยุด หัวใจฉันเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ทุกความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวพุ่งเข้ามาในหัว แม่สามียืนอยู่ที่มุมห้อง สายตาเย็นชาและหนักแน่น ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความเมตตา เพียงแต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยและไม่มีทางกลับ ฉันพยายามพูดอะไรสักคำ แต่เสียงติดคอและสั่นเครือ ความเจ็บปวดในอกทำให้ลำบากใจ ทุกการกระทำที่ผ่านมาเหมือนถูกตัดสินอย่างรุนแรง แม่สามีหันหลังเดินออกจากห้อง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพังกับความว่างเปล่า บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ตอนนี้เย็นชาและไร้ชีวิต ทุกสายใยที่เคยเชื่อมเราไว้ ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ฉันล้มตัวลงกับพื้น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ความเจ็บปวดและความเสียใจรวมกันจนแทบหายใจไม่ออก และฉันรู้ว่า ครอบครัวที่ฉันเคยรัก จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบล้อมรอบฉัน ทุกเสียงรอบกายหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่า และความเจ็บปวดที่กดทับหัวใจฉันอย่างหนัก ฉันค่อยๆลุกขึ้น มองไปรอบตัวบ้านที่เคยเป็นที่ปลอดภัย ตอนนี้กลายเป็นเพียงเงามืดและรอยแผล สายใยครอบครัวทั้งหมด ถูกทำลายจนไม่อาจเชื่อมต่ออีกครั้ง หัวใจฉันแตกสลาย น้ำตายังคงไหล และฉันตระหนักชัดเจนว่า ไม่มีใครสามารถเยียวยาเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้อีก ทุกสิ่งที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลายเป็นความเจ็บปวด และจากนี้ไปชีวิตของฉัน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลายวันผ่านไปหลังเหตุการณ์นั้น บ้านเงียบสงัดราวกับทุกชีวิตที่เคยอยู่ร่วมกันหายไป ฉันยังคงเดินอยู่ตามห้องที่เคยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ตอนนี้กลับว่างเปล่าและเย็นชา ความเจ็บปวดยังคงอยู่ในใจ แต่ฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะยืนด้วยตัวเอง ความทรงจำที่เจ็บปวดทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้นทีละน้อย ฉันรู้ว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปแม้ครอบครัวที่เคยรักจะแตกสลาย วันหนึ่งฉันหยิบภาพถ่ายเก่า รอยยิ้มของทุกคนยังคงอยู่แต่ฉันมองด้วยความสงบ ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรือเสียใจอีกต่อไป ฉันยอมรับความจริงว่าบางสายใยอาจถูกตัด แต่หัวใจฉันยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันลุกขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาอบอุ่น แม้ว่าความเจ็บปวดจะยังอยู่แต่ฉันรู้สึกถึงความหวัง สายใยครอบครัวอาจขาดสะบั้น แต่ชีวิตฉันยังไม่สิ้นหวัง และในวินาทีนั้น ฉันตระหนักว่า แม้ความสัมพันธ์เก่าจะจบลง ฉันยังสามารถสร้างความอบอุ่นใหม่ให้กับชีวิตตัวเองได้ น้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการยอมรับ และความเข้มแข็งที่จะก้าวต่อไป